สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Harry Review วิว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 ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ เราก็กลับมาพร้อมกับการเปิดฤดูกาลใหม่นะครับของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งก็ต้องบอกได้เลยว่าการกลับมาของพรีเมียร์ลีกนั้น ก็ต้องมาพร้อมกับการรีวิวของเรานะครับ ส่วนจะเป็นอะไรกันนั้น เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับวิวนี่เลย เห็นไหมครับคืออะไร เดี๋ยวเราจะมาแกะกันดูเลยครับว่าข้างในนั้นเป็นอะไร อ่ะมาเลยครับ เริ่มกันเลยดีกว่า ไม่ต้องไปรอช้า ฟึบนี่ครับของเพิ่งถึงมือสดๆร้อนๆเลยณวันที่เราอัดคลิปนะครับ เป็นวันที่ต้องบอกเลยว่าเหล่าแฟนผีนั้นโอ้โหออกมาดีใจกันสุดๆเลยครับ เพราะว่าผลการแข่งขันศึกวันแดงเดือดระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลนั้นแมนยูชนะ 2-1 ครับผมก็เลยนี่ได้ถือว่าเป็นการฉลองนะครับ เป็นของขวัญ ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเรานะครับ สปอนเซอร์ที่น่ารักของเราจัดมาให้โอ้โหน่ารักสุดๆไปเลยนะ ขอบคุณไว้ณที่ดีด้วยนะจ๊ะนี่ครับเอาหัวใจไว้หนึ่งทีฟึบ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  mini heart เป็นการฉลองชัยชนะของปีศาจแดงนะครับ มาดูกันเลยว่าข้างในนั้นจะเป็นอะไรครับฟึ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 บแท้แดงนี่ฟิล์มโอ้โห คืออะไรเอ่ยนี่ ซูมเข้าไปครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในโล่สีดำครับ ต้องบอกเลยว่าสวยงามจริงๆนะครับ เป็นเสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เป็นเสื้อ away นะครับตัวนี้เกรดแฟนบอลโอ้โห ดูครับ สวยงามจริงๆ นี่เรายังไม่ได้แกะถุงเลยนะครับ ของเพิ่งมาแล้วอยู่ในถุงเลยครับ เดี๋ยวเราจะแกะไปพร้อมกันเลยนะครับ เรียกว่าเขามีแต่ unbox ใช่ไหมเรา un ถุงครับ un ถุงแกะจากถุงเลย นี่ เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับ ในส่วนของข้างในกันว่าจะเป็นอย่างไร ไปเลยดีกว่าครับโอ้โห แกะเลยนะครับ ฟึบ ฟึบแกะแล้ว แกะแล้ว มีเสียงเชียร์เข้ามาเชียร์ตลอดเลยครับ เสียงเชียร์ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โห ตรงถุงจะเขียนว่า 100% รีไซเคิลนะครับ Adidas ก็ชูในเรื่องของรีไซเคิลตลอดเลยนะ ช่วงหลังมานี้นะครับ ก็รณรงค์เรื่องใช้ผลิตภัณฑ์ที่รีไซเคิลครับ แกะออกมาครับ ฟึบ นี่เลย ออกมาแล้วครับเริ่มครับ ไอ้ที่แพงอะนะ ราคาไม่ได้แพงอะไรครับ แพงเจ้าตัวนี้ครับ กระดาษแผ่นนี้แหละ โอ้โห สวยไหมครับ สวยไหมครับ แฟนผี งามหยดจริงๆครับ โอ้โห คือจากตอนแรกอะที่เราเห็นภาพในโปรโมทนะครับ ที่แมนยูปล่อยออกมาเราเห็นสีขาวแบบโหกรี๊ดเลย เพราะแมนยูไม่ได้ใช้สีขาวมานานมากๆนี่ครับดูครับ สวยเลยอะ ดูครับขาวแบบขาวเลยครับสีของแมนยู ฟึบ อ่ะไปกันที่ เรื่องของแรงบันดาลใจก่อนเลยนะครับของตัวนี้เสื้อแมนยูนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัวนี้เป็นเสื้อ away นะครับหรือว่าเสื้อเยือนซึ่งฤดูกาลที่แล้วแมนยูจะใช้เป็นตัวนี้ครับนี่ครับเสื้อเยือนแมนยูฤดูกาลที่แล้วตัว away นะครับเกตแฟนบอลจะใช้เป็นตัวนี้แต่ว่าฤดูกาลนี้จะใช้เป็นสีขาวครับนี่แรงบันดาลใจนะครับแมนยูสำหรับเสื้อเยือนในปีนี้นะครับเขาบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจาก triple แชมป์ครับชุดนั้นเลยครับแมนยูปี 1999 ครับที่เราคว้า3แชมป์เหมือนล่าสุดอะที่เราคว้า3แต้มอะที่เจอกับลิเวอร์พูลแล้วชนะ 2-1 คว้า3แต้มขออนุญาตขึ้นที่14ก่อนนะครับผม <laughs> หยอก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 ครับผมนานๆชนะทีนะก็ขอหน่อย <laughs> ขอหน่อย โอเคเขาบอกว่าแมนยูได้แรงบันดาลใจนะครับจากปี 99 ปีนั้นก็โอ้โหย้อนกลับไปเป็นยุคแมนยูที่แบบรุ่งเรืองมากๆแล้วก็ตัวนี้เขาบอกว่าได้ใส่ DNA นะครับลงไปบนตัวเสื้อนะครับตรงเรียกว่าใส่เข้าไป เป็น DNA ของแมนยูที่ไหลเวียนอยู่บนตัวเสื้อเดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับในนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นแล้วก็ยังคงในเรื่องของปรัชญาของแมนยูเหมือนเดิมนะครับ3อย่างก็คือเยาวชนความกล้าหาญแล้วก็ความสำเร็จนะครับซึ่งเป็นเรียกว่าคำขวัญประจำสโมสรของแมนยูนะครับก็อยู่ในบนเสื้อตัวนี้ด้วยเขาบอกว่าจริงๆในนี้มันจะเห็นนะ DNA เดี๋ยวเรา อินเสิร์ตให้ชัดนะครับบนตัวเสื้อจะเห็นแบบลวดลายของตัวเสื้อนะครับ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะครับผม Adidas จะเป็นสีดำจะเป็นแบบปักนะครับเกตแฟนบอลจะปักทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นโลโก้ Adidas แล้วก็โลโก้ของ Manchester United ปีนี้พิเศษคืออยู่ในโล่ครับอยู่ในโล่สีดำจะเป็นแบบปักนะครับส่วนทีมวิวเวอร์ยังคงเป็นทีมวิวเวอร์เหมือนเดิมนะครับสปอนเซอร์แมนยูครับจะเป็น flex นะครับแล้วก็คำเตือนห้ามซักเครื่องห้ามลงเครื่องนะครับถ้าอยากให้เสื้ออยู่กับเราไปนานๆนี่แนะนำซักมือดีกว่านะจัดแจ๋วกว่าซักมือจะอยู่กับเราไปได้นานกว่านะครับเพราะว่าลงเครื่องนี่เปอร์เซ็นต์พังมีสูงมากแล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนไปในปีนี้มาดูครับตรงแขนเสื้อ นี่เลย ปกติปีที่แล้วแมนยูจะเป็นนี่ครับเปรียบเทียบไปเลยครับฤดูกาลที่แล้วแมนยูจะใช้เป็นโคเลอร์นะครับโถสุขภัณฑ์พอเปลี่ยนมาเป็นอันนี้เลย DXC Technology นี่ครับ DXC Technology นะครับปีนี้ก็เข้ามาสนับสนุนเป็นสปอนเซอร์แขนเสื้อให้กับแมนยูก็3แถบนะครับ Adidas เขาก็ออกแบบด้วยกันจะเป็นสีสลับนะครับเป็นสีประจำสโมสรเลยมีสีแดงคือดูอย่างเงี้ยเหมือนธงชาติไทยเหมือนกันนะทำเป็นเล่นไปดูครับ หรือว่าจริงๆแล้ว inspiration มาจากประเทศไทยหรือเปล่าดูครับแต่ในกล้องจะเห็นเป็นสีดำนะครับจริงๆแล้วมันจะเป็นสีดำนะครับนี่ครับมีสีแดง สีขาว สีขาวก็คือเป็นพื้นเสื้ออยู่แล้วมีสีแดงแล้วก็สีดำเป็นสีประจำสโมสรแมนยูอยู่แล้วแล้วก็ในส่วนของคอเสื้อ จะเป็นคอวีนะครับนี่ตัวนี้คอเสื้อจะเป็นคอวีแล้วก็จะมีลวดลายนะครับ เป็นคล้ายๆเป็นข้าวหลามตัดนะสลับกันไปนะครับ สีแดงสีขาว นี่ครับ แล้วก็แขนเสื้อก็มีเหมือนกันลวดลาย ที่เขาใส่ลงไป ถือว่าโอ้โหสวยเลยอะ ของจริงสวยมากๆ เทคโนโลยี Aero Ready เหมือนเดิมครับ ยังคงอยู่คู่กับทางด้านของแฟนบอลนะครับ เป็น Aero Ready เหมือนเดิมเลย นี่ครับ Aero Ready แล้วก็จุดสังเกตง่ายๆนะครับจะดูของแท้ของปลอมอันดับแรกเลยนะ ถ้าเห็นอยู่ในถุงนะครับ แท้หรือปลอมดูที่เชือกกล้วยก่อนเลยครับ ไม่ต้องสนใจอย่างอื่น ไม่ต้องสนใจป้ายไทยด้วยอะดูก่อนเลยว่าเชือกที่เขาคล้องมาเป็นอะไรครับ เป็นพลาสติกหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้อาดิดาสเขารณรงค์นะครับ เรื่องของ การรณรงค์ลดใช้พลาสติกนะครับ ก็จะใช้เป็นเชือกเนี่ย เราเรียกว่าเชือกกล้วยจริงๆแล้วคือเชือกอะไรก็ไม่รู้ นี่ครับ ยังคงเป็นตัวเชือกเหมือนเดิม เป็นเชือกนะครับ ถ้าเป็นพลาสติกนี่ไม่ใช่ของแท้นะครับ ปีนี้อาดิดาสนะครับ อยู่ที่ 2,900 บาทไทยนะครับ ของเราก็ซื้อมาเป็นสีขาว เราเลือกมานะครับ เป็นไซส์ M เดี๋ยวไปใส่ให้ดูกันเลยดีกว่าครับ ว่าใส่ออกมาแล้วจะเป็นยังไง ไปจ้า บุ๊บแท้แด โอ้โห เป็นยังไงครับต้องบอกเลย โอ้โห แบบสวยมากๆครับ แล้วใส่สบายมากผ้าแบบ นุ่มลื่นสบายมากครับ นี่ครับ แล้วก็ที่สำคัญคืออ่ะลืมบอกไปครับตรงนี้เขาจะเป็นแบบ คล้ายๆ เป็นรูระบายนะครับ ระบายอากาศ ซึ่งมันจะทำให้เราแบบไม่ร้อนเลยอะใส่แบบสบายเลย บวกกับเทคโนโลยี Aero Ready ด้วย โอ้โห ควรไปจัดครับ แฟนแมนยูปีนี้ออกมา 3 สีนะครับ สีแดงตัวเหย้า แล้วก็สีขาวนะครับ ตัวเว แล้วก็ตัวเติร์ดสีเขียว เขียวแบบสะท้อนแสงเลย ใครชอบสีไหนจัดสีนั้นหรือจัด 3 ตัวเลยก็ได้ เดี๋ยวต้องรอดูว่าเราจะจัด 3 ตัวหรือเปล่าปีนี้ เพราะโอ้ต้องอาดิดาสต้องบอกเลยเขาออกแบบมาปีนี้ถือว่าสวยมากๆครับ โอ้แล้วสีขาวนี้ใส่ไปได้หมดเลย ใส่เที่ยวใส่กับกางเกงยีนเท่ๆ สบายๆครับ jersey culture แจ๋วเลยครับ ตัวนี้ไปจัดกันได้นะครับ เราก็ได้มาแอบกระซิบว่าเราซื้อก่อนศึกวันแดงเดือด ซึ่งอาลีฟุตบอลเขาจัดโปรโมชั่นนะครับ ลดไป 10% 2,900 น่าจะเหลือประมาณ 2,610 บาทประมาณนี้ยังไงก็ลองไปดูกันได้นะครับ ที่อาลีฟุตบอลนะครับผมฝาก subscribe นะครับ ช่องของเรานะครับ SeeดูYouLike นะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเป็นอะไรกันนั้น เจอกันใหม่นะจ๊ะ ไปแล้วครับผม ฝากด้วยนะจ๊ะ โอ้โห Glory Glory Man United เย่2-1ครับ 2-1ครับ 2-1ครับผม3แต้มครับ3แต้มครับ3แต้มครับผม วู้ฮู้